สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการอร่อยร้อยลี้ครับและทุกวันเสาร์ครับ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งอย่างนี้ฟ้าก็จะนำอาหารที่มีสรรพคุณดีๆนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายๆในครัวของคุณเองมาฝากกันนะครับแล้วสำหรับ เสาร์นี้ครับฟ้าก็จะนำสมุนไพรของไทยครับมาฝากกันคุณผู้ชมคงเห็นแล้วอยู่ข้างๆฟ้าเองนะครับ นั่นก็คือตะไคร้นั่นเองครับคือถามว่าทำไมวันนี้ถึงนำตะไคร้นะครับมาให้คุณผู้ชม ได้รู้กันนะครับจริงๆตะไคร้นะครับเป็นพืชล้มลุกครับผมแล้วก็หลายๆท่านนะครับรู้จักตะไคร้แต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าตะไคร้เนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีถึง6ประเภทเลยนะครับแล้วก็ถิ่นกำเนิดนะครับ ก็จะมีอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับอยู่ที่ศรีลังกาพม่าอินเดียแล้วก็ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ตะไคร้ในประเทศไทยนะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับอย่าง ทางเหนือเนี่ยนะครับก็บางทีเขาก็เรียกว่า จะไคร้หรือจะไคร้นะครับทางภาคกลางเขาก็เรียกว่าตะไคร้นะครับกะเหรี่ยงก็จะเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่ตะไคร้ตัวเดียวเนี่ยนะครับก็มีชื่อเรียกหลายอย่างและสรรพคุณก็มีมากมายนะครับแล้วเมื่อสักครู่อย่างที่บอกไปครับว่า ตะไคร้เนี่ยไม่ได้มีประเภทเดียวนะครับ คือหลายๆคนนะครับพอพูดถึงตะไคร้ปุ๊บก็จะอ๋อนึกออกเลยตะไคร้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตะไคร้อย่างที่บอกมีถึง6ประเภทนะครับก็จะมีทั้ง ตะไคร้กอนะครับตะไคร้กอคืออะไรก็คือตะไคร้ที่เราเอามาทำกับข้าวกันทุกวันนี้แหละนะครับเรียกว่าตะไคร้กอนะครับแล้วก็ ตะไคร้หางสิงก็มีนะครับ ตะไคร้ต้นนะครับ ตะไคร้น้ำนะครับ แล้วก็ที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็ตะไคร้หอมนะครับรวมถึงตะไคร้หางนาคครับผม วันนี้ครับฟ้าจะเอาในส่วนของตะไคร้ที่เราเอามาทำกับข้าวกันนี่แหละครับ ส่วนจะเป็นเมนูไหนเดี๋ยวช่วงหน้าฟ้าจะนำมา ทำให้ลองชิมกันในครัวง่ายๆนะครับแต่สำหรับตอนนี้ครับ ตะไคร้เนี่ยนะครับฟ้าจะบอกถึงสรรพคุณง่ายๆนิดหนึ่งนะครับตะไคร้เนี่ย ไม่ได้มีแค่สรรพคุณคือที่ต้นเขาเท่านั้นนะครับจริงๆตะไคร้นะครับสรรพคุณของเขาจริงๆเนี่ยนะครับที่ได้ 100% เนี่ย เขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัว นะครับคุณผู้ชมก็เคยได้ยินแล้วว่าเดี๋ยวนี้มีทั้งน้ำตะไคร้นะครับไม่ว่าจะเป็นหรือว่าเป็นน้ำมันตะไคร้หอมนะครับพวกนี้เนี่ยคุณสมบัติของตะไคร้นะครับ อย่างที่บอกแล้วนอกจากในส่วนของลำต้นแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมใช่ไหมครับรากเนี่ยนะครับ รากของตะไคร้เนี่ยนะฮะถ้าเราเอามาต้มนะครับก็สามารถจะช่วยในเรื่องของลดอาการปวดท้องหรือแก้ท้องเสียได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างหัวของตะไคร้เนี่ยนะครับถ้า เราเอามาทุบๆๆๆเนี่ยนะครับถ้าใครเป็นเกลื้อนนะครับเอาไปทา น้ำมันที่เกิดจากตะไคร้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะรักษาเกลื้อนได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ คุณสมบัติของตะไคร้เนี่ยขับลมก็ได้ นะครับแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คนโบราณหรือปู่ย่าตายายของเราเนี่ยก็เอาตะไคร้เนี่ยนะครับไปรักษาอหิวาตกโรค และที่สำคัญครับหลายๆคนในปัจจุบันคงจะได้ยิน คำว่าอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อม เชื่อไหมครับว่าตะไคร้ ก็มีสรรพคุณที่จะบำรุงสมองช่วยบรรเทาหรือลดอาการอัลไซเมอร์ได้เหมือนกันครับผมน้ำมันหอมระเหยในตะไคร้ครับ จะช่วยในเรื่องของระบบ ทางเดินหายใจนะครับให้เราหายใจได้โล่งขึ้นหายใจได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆเนี่ย ตะไคร้เนี่ยนะครับ ก็คือหญ้าดีๆนี่เองครับ เป็นพืชตระกูลหญ้านะครับก็คือถ้า หลายๆคนเนี่ยเคยไปเห็นหญ้าที่เป็นกอใหญ่ๆนะครับลักษณะเขาจะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเลยนะครับคือเขาจะเป็นเขาเรียกเป็นกลีบหุ้มนะฮะหุ้มหลายๆชั้นหลายๆชั้นหลายๆชั้นหนาขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยพอใบเขายาวขึ้นสังเกตคือใบจะคล้ายๆกับหญ้าคาครับ ใบจะคมๆนะครับแล้วก็สักๆนะครับนี่คือลักษณะของต้นตะไคร้นะครับแล้วก็การปลูกครับผมวิธีปลูกง่ายมากเลยครับสำหรับตะไคร้นะครับไม่ใช่แบบ ตามโบราณที่ว่ากันนะฮะว่าถ้าฝนจะตกเนี่ยให้หาสาวบริสุทธิ์เอาตะไคร้ไปปักแล้วจะดีขึ้นแหมนี่ก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวิธีการปลูกตะไคร้เนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะใช้ที่ตัวลำต้นเขานะครับส่วนตรงนี้เนี่ย นะครับตรงโคนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะตัด นะครับแล้วก็สามารถเอาไปปักกับดินสูงนิดนึงไม่ใช่กดลงไปทั้งหมดนะฮะแค่นั้นเองครับตะไคร้ก็ขึ้นง่ายแล้วนะครับนี่คือวิธีการขยายพันธุ์ของตะไคร้ง่ายๆนะครับส่วนสรรพคุณของตะไคร้ครับหลายๆอย่างอย่างเช่นแม้กระทั่งดอกของตะไคร้นะครับคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นให้ดูดอกตะไคร้เนี่ยนะครับคุณสมบัติของเขาก็สามารถที่จะมาต้มนะครับแล้วก็เอามาทานเป็นน้ำชาได้นะครับส่วนตัวเขาเองอย่างที่บอกเลยคือเขามีน้ำมันหอมระเหยนะครับจะเอามาทานสดก็ได้นะครับมาใส่ต้มยำก็ได้นะครับแล้วก็รวมถึงที่จะบางทีนะฮะเขาก็มาทุบๆๆๆครับ เอาไปวางไว้หัวเตียงครับให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยมันช่วยให้เราหลับง่ายขึ้นหลับสบายขึ้นนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้คุณสมบัติของตะไคร้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเท่ากับว่าวันนี้เรายกให้เขาเป็นพระเอกของสำหรับเสาร์นี้กันเลยนะครับเอาละครับ เราได้รู้ถึงสรรพคุณกันแล้วที่มาที่ไปของตะไคร้กันแล้วนะครับ สำหรับช่วงหน้าครับ จะมีอาหารอะไรมาแนะนำนะครับรับรองว่าวันนี้ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ทำได้ในครอบครัวของคุณเองแล้วก็ทุกคนในครอบครัวมีส่วนร่วมได้ตามคอนเซ็ปต์ของรายการเลยนะครับช่วงหน้าเรากลับมาพบกันแล้วเรามาทำอาหารกันครับ
ท่านจื้อกง คือการเรียนการสอนภาษาจีนกลางที่เรียนได้ทั่วโลก ซึ่งมหาวิทยาลัยทั่วโลกยอมรับ พร้อมรางวัลสร้างสรรค์สื่อโทรทัศน์ยอดเยี่ยมจาก International Hollywood 2004 เป็นประกัน วันนี้ท่านจื้อกงพร้อมให้คุณได้เรียนรู้สนุกเข้าใจง่าย ด้วยอักษรรูปภาพจากธรรมชาติ เพลิดเพลินทั้งสาระ ทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน สำเนียงจากเจ้าของภาษา พิเศษ บรรจุเป็น DVD 9 Interactive 17 แผ่น รูปแบบทดสอบพร้อมคำเฉลย เสียงสองภาษาไทยจีน คำบรรยาย 3 ภาษา อังกฤษไทยจีน
เพียง 1,990 บาทเท่านั้น
ฟรี หนังสือคู่มือประกอบการเรียนภาษาจีนกลาง หนังสือลำดับการขีดเขียนภาษาจีน 3,500 ตัวอักษร DVD สอนการอ่านออกเสียงสัทอักษรพินอิน ท่านจื้อกงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอร่อยร้อยลี้ครับและเมื่อช่วงที่แล้วคุณผู้ชมก็คงได้ทราบแล้วนะครับว่าสรรพคุณของตะไคร้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อ ร่างกายเรายังไงนะครับช่วงนี้ครับอย่างที่บอกฟ้าก็จะเอาตะไคร้เนี่ยนะครับ มาทำเป็นอาหารง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับสำหรับวันนี้ยำตะไคร้กุ้งสดครับผม แต่ก่อนที่จะไป ทำกันครับเรามาดูถึงส่วนผสมกันก่อนนะครับที่แน่ๆพระเอกของเราครับก็คือตะไคร้นั่นเองนะครับเราเอามาหั่นฝอยนะครับแล้วตามด้วย กุ้งสดนะครับแล้วก็กุ้งมีวิธีแนะนำครับทำอย่างไรที่จะลวกกุ้งให้กรอบนะครับและให้กุ้งใสไม่ขุ่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยบีบมะนาวลงไปนิดนึงแล้วก็เกลือนิดนึงแล้วก็ตามด้วยกุ้งนะครับแล้วก็ไม่ต้องต้มนานนะครับก็จะได้กุ้งที่ออกมาใสนะครับแล้วก็ถ้าจับดูเนี่ยนะครับเนื้อจะเด้งเลยนะครับนี่คือวิธีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการต้มกุ้งนะครับน้ำตาลทรายครับ น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับพริกขี้หนูสด หอมแดงนะครับ ผักชีฝรั่งหั่นฝอยนะครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันมีอีกนิดนึงครับฟ้ามีเคล็ดลับมาฝากนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ หลายๆท่านนะครับอาจจะ ยังไม่ทราบนะครับว่าการขยายพันธุ์ เมื่อช่วงที่แล้วบอกไปแล้วนะครับว่าเขาขยายพันธุ์กันยังไงคุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับตรงก้นมันเนี่ยครับ ก่อนเราจะทำอาหารนะครับ หั่นแบบนี้เลยให้สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็จะได้ตาของมัน นะครับ ส่วนนี้แหละครับที่เราจะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับวิธีการขยายพันธุ์ก็คือเราเตรียมดินไว้นะครับหรือจะเป็นดินหน้าบ้านข้างบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ ส่วนนี้แหละครับกดลงไปในดินไม่ต้องให้มิดนะครับ ไม่ถึงอาทิตย์ครับ เขาก็จะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วนี่คือวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆของตะไคร้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการหั่นฝอยนะครับการหั่นฝอยตะไคร้ ต้องบอกนะครับว่า ถ้าจะทำยำก็ต้องหั่นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะหั่นไปใส่ต้มยำหรือจะหั่นไปใส่ ผัดต่างๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้ ฟ้าจะแนะนำในเรื่องของการที่จะทำ ยำวันนี้นะครับวิธีการ หั่นนะครับเราจะเรียกว่าการหั่นให้เป็นแว่น นะครับอันนี้ตัวอย่างหั่นให้ดูนะครับเขาก็จะเป็นแว่นวงๆแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเลือกตะไคร้นะครับอย่าเลือกต้นแก่เพราะต้นแก่เนี่ยมันจะเป็นกากและทานไม่อร่อยนะครับ มันจะเป็น ตัวต้นตะไคร้เนี่ยเขาจะเป็นกากเป็นกาบอยู่แล้วนะครับหุ้มอยู่แล้วเราก็ค่อยๆถอดที ละชั้นทีละชั้นนะครับจนเอาส่วนตะไคร้ที่อ่อนๆมานะครับเราก็จะได้เป็น ตะไคร้หั่นฝอยเป็นแว่นๆนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งสำหรับการนำไปต้มยำหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็จะหั่นเขาเรียกว่าหั่นสไลด์นะครับเขาจะหั่นยาว คุณผู้ชมเห็นไหมครับ การหั่นสองแบบ ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับวิธีการทำอาหารก็เอาไปปรุงไม่เหมือนกันนะครับ ขออนุญาต ให้ดูเลย นะครับว่า มันไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับ วิธีการหั่นทั้งสองอย่างอันนี้เราจะเรียกว่าหั่นเป็นแว่นนะครับอันนี้คือหั่นฉลับ นะครับวิธีการเอาไปปรุงอาหารก็ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับไม่รอช้านะครับ มาปรุงกันเลยดีกว่านะครับ นำส่วนผสมทั้งหมดนะครับเราจะทำที่น้ำยำก่อนนะครับ ก็คือน้ำตาลนะครับ3ช้อน หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับอย่าลืมว่ายำรสชาติของไทยจะต้องมี3รสนะครับเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาว เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะใส่หอมแดงนะครับ ใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ ตะไคร้ลงก่อนนะครับ ใช้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับสัก 2-3 ที่นะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดนะครับ สำหรับพริกขี้หนูครับถ้าคุณผู้ชมชอบรสจัดรสเผ็ดนะครับต้องบอกก่อนว่าพริกขี้หนูเนี่ยมันรสชาติเผ็ดมากนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้เพื่อความสวยงามเอาสักนิดหน่อยก็พอนะครับ แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คุณผู้ชมจะสังเกตว่านะครับ การทำยำตะไคร้แบบนี้เนี่ยนะครับ น้ำเขาจะไม่เฉอะแฉะนะครับน้ำเขาจะแห้งๆไม่เหมือนกับยำทั่วไปนะครับ นี่แหละครับกับเมนูอาหารง่ายๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ทำเองที่บ้านได้นะครับการเตรียมส่วนผสมก็ ให้คนในครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกช่วยกัน เสร็จแล้วครับตักใส่จานนะครับเสิร์ฟเลยขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมกับเมนูวันนี้นะครับเมนูง่ายๆยำตะไคร้กุ้งสดนะครับคุณผู้ชมว่างๆนะครับ ก็ลองนำไปทานกันเพราะอย่างที่บอกแล้วว่า ยำจานนี้เนี่ยคุณค่าทางอาหารมีเพียบพร้อมเลยนะครับตะไคร้นะครับมีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยอีกนิดนึงครับ ลืมเลยเกือบลืมนะครับ ใบมะกรูดฝอยครับโรยนิดนึง นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้แล้ว ยำตะไคร้กุ้งสด นะครับเราไม่ต้องห่วงว่าอาหารจานนี้จะอ้วนหรือว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับตะไคร้เนี่ยนะครับเขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่แล้วนะครับช่วยให้ระบบหายใจดีขึ้นนะครับแล้วก็กากใยของตะไคร้เนี่ยก็ช่วยให้ย่อยได้ดีขึ้นนะครับและอย่าง ใบมะกรูดหั่นฝอยเนี่ยใบมะกรูดหั่นฝอยก็เช่นกันนะครับเขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับแล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับพริกเนี่ยที่ใครๆบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนานะครับวิตามินซีในพริกมีมากเลยนะครับดังนั้น ท่านที่ไม่ทานเผ็ดนะครับลองหามาทานนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับที่เขาบอกว่าวิตามินซีในผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยมีเยอะนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในพริกเนี่ยก็มีเยอะเช่นกันนะครับหอมแดงนะครับหอมแดงเนี่ย มีน้ำมันหอมระเหยเช่นกันนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินแล้วในสมัยโบราณเนี่ยคนที่เป็นหวัดเขาก็จะเอาหอมแดงมาทุบๆๆๆละวางไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียงก็ช่วยให้ระบบหายใจดีขึ้นได้นะครับดังนั้นครับ อาหารจานนี้นะครับยำตะไคร้กุ้งสดรับรองว่ามีคุณค่าทางอาหารและมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าครับก่อนที่จะจากกันเรามานั่งคุยกันว่าอาหารจานนี้นะครับ ดีอย่างไร นะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่ เหมาะที่จะทานแล้ว คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ควรที่จะทานเยอะช่วงหน้าเจอกันครับ
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在。
APS Inter Music ภูมิใจเสนอ DVD คาราโอเกะและคอนเสิร์ตเติ้งลี่จิน ต้นฉบับของแท้แห่งเดียวในประเทศไทย ควรค่าแก่การสะสม พิเศษ 7 แผ่นจากราคา 2,094 บาท เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น ย้ำ 999 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่
天怎么说？你说过两天来。
ช่วงสุดท้ายของรายการอร่อยร้อยลี้แล้วครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ทำอาหารอร่อยๆจากเมนูตะไคร้ในวันนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็คงได้เห็นแล้วว่าส่วนผสมเป็นยังไงทำง่ายแค่ไหนครับก็ลองไปทำดูผมกล้าการันตีครับว่ารสชาติรับรองว่าอร่อยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันวันนี้ครับมีเคล็ดลับดีๆครับ มาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ นอกจากอาหารอร่อยๆแล้วยำตะไคร้มีคุณค่าทางอาหารแล้วนะครับ คุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วที่สำคัญสุภาพสตรีนะครับเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ คุณสุภาพสตรีมักจะมีอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆนะครับแล้วก็ ปวดอย่างทรมานด้วยนะครับแล้วก็ปวดแบบ บอกไม่ถูกเลยแหละผมเข้าใจเลยนะครับเจอเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่บอกว่าอาการปวดประจำเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงฟ้าก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากครับ วิธีครับ ให้นำตะไคร้นะครับแต่ไม่ใช่ตะไคร้แบบนี้นะฮะ ถอนมาทั้งต้นเลยนะครับ ถอนมาเอารากมาด้วยเอาใบมาด้วยนะครับทั้งต้นเลยนะครับ คัดดีๆมานะครับ5ต้น นะครับคัดมาให้มีทั้งต้นทั้งรากนะครับทั้งใบ นะครับไม่ต้องตัดส่วนใดทิ้งเลยขุดมาจากดินเลยนะครับ5ต้นแล้วไปล้างให้สะอาด นะครับทั้ง5ต้นนะครับล้างน้ำรากอะไรอย่างเงี้ยฮะล้างให้สะอาดให้หมดแล้วก็มัดให้เป็นฟ่อนนะครับพอมัดรวมกันแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำ1กา นะครับ อย่าลืมนะครับตะไคร้5ต้นกับน้ำ1กานะครับรากเลิกไม่ต้องตัดทิ้งนะครับล้างให้สะอาด ต้มนะครับจนน้ำเนี่ยเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนจากน้ำสะอาดเนี่ยเป็นน้ำสีอมเขียวๆเหลืองๆนะครับแล้วจะมีกลิ่นหอมนะครับแต่ไม่ต้องต้มจนกระทั่งตะไคร้เปื่อยนะครับ ต้มจน น้ำเปลี่ยนสีมีกลิ่นหอมนะครับ สังเกตว่าตะไคร้จะเริ่มช้ำแล้วแค่นั้นพอครับแล้วเราก็เอาตัวตะไคร้เนี่ยออก นะครับให้เหลือแต่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับแล้วคุณผู้ชมที่มีอาการปวดประจำเดือน เวลาหิวน้ำก็กินน้ำต้มตะไคร้เนี่ยแทนน้ำได้เลย นะครับรับรองว่าภายใน2วันปกติเขาจะปวดกันนานถูกไหมครับภายใน2วันคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีมีอาการปวดประจำเดือนผมกล้าการันตีว่าหายแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้ามันหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาต้นใหม่มาต้มแล้วทานใหม่ได้เลยคือเอาง่ายๆว่ากินต่างน้ำเลยเป็นยังไงครับสรรพคุณของสมุนไพรนะครับมีมากจริงๆนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับแล้วก็ ท่านใดที่มีอาการปวดท้องที่มีอาการ จุกเสียดแน่นนะครับ ตะไคร้ก็ช่วยได้นะครับเพราะเขาจะช่วยขับลมในลำไส้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ หัวของตะไคร้นะครับเอาไปทุบๆๆก็มาทาแก้กระแก้เกลื่อนได้ด้วย เป็นยังไงครับสำหรับอร่อยร้อยลี้วันนี้คุณผู้ชมที่ชมมาตั้งแต่ต้นรายการก็คงได้เห็นแล้วว่าสรรพคุณของตะไคร้ในวันนี้ที่เราเอามาทำอาหารกันนะครับมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับเอาไว้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับฟ้าก็จะหาข้อมูลดีๆของอาหารนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ทำแล้วไปอร่อยร้อยลี้ด้วยกัน สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับพบกับฟ้าได้ทุกวันเสาร์นะครับ 10 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งทางสถานี TCC TV แห่งนี้ครับกับรายการอร่อยร้อยลี้ฮาวชื่อชวนเชียหลีสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของ TCCTV ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีหลากหลายช่องทางการรับชมดังนี้ครับ ช่องทางที่1นะครับคือการรับชมผ่านทางจานรับสัญญาณดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU Band ครับ ความถี่ 11635 Symbol Rate 27500 Polarization H โดยคุณผู้ชมสามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ร้านจำหน่ายทั่วประเทศ และเพื่อให้สะดวกในการติดตามรับชมกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถสมัครเป็นสมาชิก Cable Operator ในพื้นที่ที่คุณพักอาศัยอยู่ได้ทั่วประเทศครับ และยิ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับในการติดตามรับชม คือการสมัครเป็นสมาชิก IPTV ของ TOT และ Tree Broadband ครับ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือว่าระหว่างการเดินทางนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่พลาดการรับชม ผ่านทางระบบโทรศัพท์มือถือครับ เครือข่าย AIS ระบบ Edge และไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ TCCTV ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ